กล่าวถึงทางทินเบื้องเมืองอุบลจอนเข้าใส่ บอนอำเภอเขื่องในฝูงประซาเศร้าเสือศรัทธาตั้งต่อธรรม ฮอดมือมงคลล้ำ13 ค่ำเดือน 11พากันเฮ็ดตามแนวฮีตคองของเขา จังได้ตกแต่งเต่าผาสาทผึ่งงามคอง ตามศรัทธาพวกพี่น้องถวยน้อมพุทธองค์แท้แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีแอค รำกับ Krujeep วันนี้มาดึกหน่อยต้องกราบขออภัยเนื่องจากว่ามีภารกิจมากมายเลยครับวันนี้เราจะมา รีแอค การแสดงซึ่งได้รับคำแนะนำมาจากน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับรู้สึกจะเป็นน้องจอนนี่หรือสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดในช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่าเข้าสู่ช่วงฤดูกาลของศิลปะนิพนธ์ศิลปะการแสดงนิพนธ์นาฏยศิลป์นิพนธ์ของน้องๆนักเรียนนักศึกษาในสถาบันต่างๆแล้วครับก็ ยังไงก็แนะนำมากันนะก็ถ้า แอดมินจัดเรียงคิวแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ก็จะทำการ react ให้นะครับแหมวันนี้รู้สึก ติดขัดเล็กน้อยการพูดกันจากราบขออภัย Krujeep ขออนุญาตแนะนำนะครับรายการของ Krujeep เป็นการ react การแสดงศิลปะการแสดงประเภทต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์การละครฟ้อนรำและหรืออาจจะเป็นวงโปงลางวงหมอลำ และหรืออาจจะเป็นวงลูกทุ่งโดยที่การ React เนี่ยจะเป็นการไลฟ์สดนะครับการสตรีมมิ่งผ่านรายการในช่องของ Krujeep React ทาง YouTube เพราะฉะนั้นอาจจะมีการพูดคุยกับผู้ติดตามผ่านคอมเมนต์ในไลฟ์บ้างนะครับหรืออาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงซึ่งเป็นการพูดทับคลิปไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านอยากจะชมคลิปต้นฉบับแบบไม่มีเสียง Krujeep มาพูดทับคลิปไปชมได้ที่คลิปต้นทางนะครับที่ช่องอย่างอันนี้รู้สึกจะเป็นช่องของจอนนี่เนาะใช่ไหม จอนนี่ไหมช่องจอนนี่เนาะ ใช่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 เอาสวัสดีจ้าสวัสดีหลายๆคนที่เข้ามานะครับสวัสดีชยนันท์หม่อมหลวงลาเต้ SSY แพรวณัฐกรนะครับ เกมมิ่งนะครับเบดดีวิถ้วยสวัสดีน้องเฟื่องน้องฟองน้องฟุ้งน้องฟ่วงอะไรสักอย่างหนึ่งสวัสดีครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป react การแสดงที่มีชื่อชุดว่าฟ้อนศรัทธาบูชา ผาสาทผึ้ง ผาสาทผึ้ง ผาสาทผึ้งก็คือปราสาทผึ้งใช่ปะ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่า ชุดสีชมพูหวานมาก โอ้ถ่ายในโรงละครในหอประชุมของวิทยาลัยใช่ไหม
กล่าวถึงทางทินเบื้อง
อืม
เมืองอุบลจอดเข้าใส่
อืมสวยมาก
บอนอำเภอเขืองในฝูงประซาเศร้าเสือ
แต่งหน้าทำผมสวยมากลูกสบายสวยสุด
ศรัทธาตั้ง ต่อธรรม ฮอดมือมงคลล้ำ
โอ้โหน้องคนนี้สวยมาก Krujeep เคยเจอเขาแล้ว
13 ค่ำเดือน
ชื่ออะไรนะ
11พากันเฮ็ดตามแนวหีดข้องของเขา
ชุดสว
จังได้ตกแต่งเต่า
ย แต่รู้สึกเหมือน
ผาสาทเผิงงามฟอง
ในภาพนิ่งจะสีสดกว่านี้ พอถ่ายเป็นวิดีโอรู้สึกสี soft ลงไปนิดนึง
ตามศรัทธาพวกพี่น้องถวยน้อมพุทธองค์
ดนตรีนี่บ้านไหนทำเนี่ย โอ้โห ไพเราะจริงๆ ใส่กำไลหยกกำไลอะไรด้วย ปราสาทผึ้งใช่ไหมผึ้งหนีไปลูก ไม่ใช่อันนั้นมันละคร สอดสูงออกมาเลย อันนี้ก็คือปราสาทผึ้งที่ว่าใช่ไหม แห่ออกมาแบบนี้เลย ยังไง ลูกชายนี่จะออกแนวหวาน ในรำหวาน ถืออะไรออกมา แหมน่าจะจัด ในเรื่องของหอประชุมให้เรียบร้อยกว่านี้อีกหน่อยเนาะ background หรืออะไรยังไงนิดนึงครับ นิดเดียวเท่านั้น อ๋อชุดโรงเรียนเบญจมะเหรอ ใช่เหรอ เมาแล้วหนึ่ง ใช่เหรอ สีสวยมาก อ๋อชุดเหมือนโรงเรียนเบญจมะ อ๋อ
โฮมห่วมเฮา
อ๋อต้นเทียนต้นผึ้ง
ตกแต่งเต้าต้อมมา
เฮ้ยเพลงน่ารักดีอะ
ย้อนศรัทธาต่อตั้งใส่พระธรรม
โหแต่งหน้าสวยจังเลย
เมื่อสุมังคลา สีดีงา
ดนตร
ม
ี
ตามหีดของขันลองลิงลำสมควรลำเฮ็ดผาสาท
รำสวยแบบฉบับแบบเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์ วงเวิงระดับใดๆเท่ากันหมดเลย
งามวิไล
ฝึกซ้อมมาเป๊ะนะลูกนะ อ๋อคนละชุดแต่โทนคล้ายกันแหม คล้ายๆชุด เบญจมะใช่ไหมคล้ายๆ โอ้มีการดิมไฟลงแล้วก็เป็นเหมือนถือเชิงเทียนมา
ดวงดอกไม้ ธูปเทียนชัยใต้ส่อง
ใดๆคือเพลงดีแถวเถวเรียบร้อยเชีย
ใส หอมห้อง
แต่มืดไปหน่อยนะซีนนี้มืดไปนิดนึง
ไพ
<laughs> อ่ะโอเคมุมนี้ได้สวยลูก
อ่อนซ่อนลำงด
อุ้ยอุบะมาลาใดๆทัดหู
งามลวดลาย
ทัดผมทัดมวยสวยมาก
ปานอินเอแต้มแต่งเติมใส สมสักกาวายเป็นพุทธบูชา
เป็นทางเรียบร้อย เป็นทางหวาน ถ้าเดินหน่วยนาฏนี่ก็แหมดู จะติงอะไรดีติง production background ถ่ายทำ set location ถ่ายทำ แหมน่าจะจัดเซตจัดอะไรให้เรียบร้อยหน่อยนะลูกเนาะ ฉากเฉิกเนาะ
แหนหอม
อุตส่าห์ถ่ายแบบภาพชัด
หลอมไหลเลียนลาย
เหมือนจะพยายามเอาผ้าดำไปคลุมตึกอะเนาะ
ไว้
มันยังคลุมไม่ค่อยเรียบร้อยนะลูกนะ
เหนือ เกศา
ชอบตรงที่กำไลเป็นกำไลเขียวหยกอะเอามาเบรกสีชมพูไว้บ้างมันจะได้มีจุดเบรกหน่อยอะเบรกด้วยอ c เซสซอรี่เครื่องประดับอะนะฮะ
ห้องแซวเสียงหันษา ฝูงถ้วยไทยทา
<laughs> สบายหน้าจุกจังเลยสบายสวยมาก
ซื่นซอยดวงหทัย
อันนี้เป็นแนวเหมือนขบวนเหรอ อะไรอ่ะมีสคสมีอะไรห้อยอยู่ด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะนะสมุดอ๋อสมุดเป็นเหมือนของถวายทานหรือเปล่า อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเรือเหรอ โอ้มีเรือมี dry ice มาด้วยค่ะ ความจึ้งความใดๆต้องให้นะ อุ้ยนางรำคนหน้านี้สวยจังเลยอ่ะ Krujeep เคยเจอเขาด้วยนะคนนี้สวยมาก นึกว่าจะมีช้าอย่างเดียวมีเร็วซะหน่อย ให้มันตื่นเต้นหน่อย
บัดนี้สาธุชนเนาทั่วแลงลาโฮมศรัทธานอแม่นเอาไว้
เออ เออ
ไหลเรือไฟลอยลองนาวาขาบขมาองค์พระโคดม ละเด้อท่านเอ๋ย
เอาเฮ้ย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  ตกใจ
กราบก้มย่อประนมนบนิ้วยังเกิงวอนไหวถึงองค์พระสัมมาถวยบูชาไหลลงเรือไฟ
ก็เจอกันที่ทางว่ายไปเลยสิคะ
ฝูงขาได้สำบายให้ฮอน
ต่างหูสวยจังเลยฉันขอจุ๊บต่างหู
ข้าสังวรย่อน้อมบูชา
จุ๊บสบายเสร็จต้องจุ๊บต่างหูต่ออ๋อมีการจุดเทียนไหลเรือไฟ
แท่นาท่านเอ๋ ย ขอบว่าปวงโลคาภัยลียาตอง
โอ้ยสวยมากลูกคนกลางเนี่ยจริงๆสวยหลายคนเลยแต่งหน้าโทนเดียวกันดีนะ
แนวมัวมองของภัยแผ้วผ่านเน่าสุขีเด้อทั่วเมืองบานสำลานใดอยู่อุดม
เออตังหวายต้องมีโพก
ว่าสาธุเด้อ
ต้องมีโพกโพกต้องมาเออ
ว่าสาธุเด้อ
เฮ้ยเรือวิ่งได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผีหลอกปะเนี่ยเฮ้ย ใช้เทคนิคอะไรอ่ะ หรือลากจูงเอาหรือใช้แบตเตอรี่ไฮดรอลิกใดๆหรือเครื่องยนต์หรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนฉันขอจับผิดหน่อย ไหนใครรู้มั่งมันเกิดจากอะไรเนี่ยลากเอาเหรอ หรือดึงเอาหรือเอาเส้นเอ็นดึง เฮ้ย เส้นเอ็นเหรออ๋อมีเส้นเอ็นโอ้โห ฉันก็นึกว่า ศาสตราจารย์แมคกอนนากัลเสกคาถาให้เรือมันไหลไปได้ เออพี่ถ้วยอยู่ไหมเนี่ย ให้พี่ถ้วยแสดงความคิดเห็นหน่อยสิ ยังไงพี่ถ้วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ ดูสิพี่ถ้วยจะแต่งตัวมาเป็นอะไร
กล่าวถึงทางทินเบื้อง เมืองอุบลจอดเขาใส
พี่ถ้วยไม่ค่อยได้คอมเมนต์โชว์ที่เป็นของวิทยาลัยนาฏศิลป์เลยนะ
ตอนอำเภอเขืองใน ฝูงประชาชาวเชื้อ
โทรหาพี่ถ้วยก่อน
ศรัทธาตั้งต่อธรรม
เอาคนที่แบบไม่ได้อยู่ในวงการนี่แหละ
ฮอดมื้อมงคลล้ำ
มาคอมเมนต์จะได้ดูความคิดเห็น
13 ค่ำเดือน 11
สวัสดีค่ะ
พากันเฮ็ดตามแนว
สวัสดีค่ะ
ฮีตคองของเขา
ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ถ้วยอ่ะ
จั่งได้ตกแต่ง
ได้ยินไหมคะฮัลโหล
ได้ยินแล้วโอเค
เต้า ผาสาทผึ้งงามก้อง
เป็นยังไงบ้างคะได้ดูโชว์ไปแล้ว
สำหรับโชว์เนี้ยสวยสวยตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยคือแบบ
เมืองอุบลจอดเขาใส ตอนอำเภอเขืองใน
สวยอะหนูด้วยตัวหนูหนูเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้ว
ฝูงประชาชาวเชื้อ ศรัทธาตั้ง
ครูจิ๊บก็ชอบสีชมพู
ต่อธรรม
มันดูแล้วมันแบบมันนุ่มมันสบายตาและด้วยความเป็นวิไลนาฏ
เออ ยังไงความเป็นวิไลนาฏเป็นยังไง
มันหวานนะแล้วคือมันแบบ โอ๊ยมันเลิศคือมันเลิศ สำหรับชุดเนี้ย
เราไม่ค่อยเห็นร้อยเอ็ดมาทางหวานนะปกติเราจะเห็นร้อยเอ็ดมาทางแซบมาทางฟาดมาทางอลังมาทางแบบ นู่นนี่นั่นมาลังมาเลืองแล้วก็เราจะเห็นทางหวานไปทางกาฬสินธุ์แต่วันนี้เราเห็นร้อยเอ็ดมาทางหวานแล้วรู้สึกว่าก็ชอบนะ
อ่า เขาก็ทำได้ดีเลยแหละครูอันเนี้ยสำหรับโชว์เนี้ยหนูว่าสวย ด้วยสีชุด
อือหือ
โจงสีสวยหนูชอบ
โจงอะไร
โจงผู้ชาย โจงผู้ชายตัวสีชมพูใช่ไหมคะ
ฉันไม่ค่อยได้ดูโจงเลยฉันดูแต่ชุดผู้หญิงอ่ะ
โจงผู้ชายสีก็สวยครู อ่ะมันจะมีสีม่วงกับสีชมพู
มันเป็นสีจริตกระเทยใช่ไหมล่ะก็บอกมาเถอะ
คือมันแบบมันจะชมมันก็ไม่ใช่ชมพูมันจะเป็นชมพูแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่สวย
แต่ฉันติงหน่อยเดียวฉันติงอยากให้วิทยาลัยจัดเตรียมสถานที่ ให้แบบ ให้เหมาะสมกับงานศิลปานิพนธ์ซึ่งมันเป็นงานยิ่งใหญ่งานจบของเด็กนะหรือเด็กอาจจะต้องเตรียมสถานที่ที่แบบให้มันไอ้นี่กว่านี้หน่อยหรือไม่ก็ต้องมาเล่นเวที
อืม
หน้าเสาธงโรงเรียนอะ เวทีหน้าเสาธงอะ
อืม
มันจะมีเวทีแบบเวทีใหญ่อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นหอประชุมหรือสักอย่างหนึ่งอะ เออ
เพลงก็สนุกด้วยค่ะ
เป็นยังไงเพลงเป็นยังไง
มีทั้งหวานมีทั้งสนุก
เออ
เพลงตอนแรกอะเพราะหนูชอบตอนเพลงช้านะเพราะดี
ฉันว่าจุดเด่นของโชว์เนี้ยคือชุดเลยดีกว่า เนาะ
สีสวยชุดผู้หญิงอะสีสวยโดยเฉพาะสบาย
สีสวย เออ ยอม
สบายสีหวานมาก
ในส่วนของ choreograph ท่ารำก็เอาละเป็นท่าฟ้อนพื้นเมืองแต่ก็ด้วยความเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์วงเวิงอะไรก็จะเป็นระดับบางท่าก็มาจากท่ารำมาตรฐานสอดสูงจีบยาวแม่บทใดๆนะก็เข้าใจว่า ด้วยความเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นสาย dark สายดิบสายป่าสายใดๆเป็นสายหวานสายสวยเนาะประมาณนั้น
ค่ะ และ Krujeep หาเหมือนหนูเลยเรื่องเรือ <laughs> เรือเลื่อนไปได้ยังไง
ใช่ ฉันงงมาก
นี่หนูดูแล้วก็แบบเฮ้ยเรือมันเลื่อนไปได้ยังไงเพราะว่ามันแบบว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะเห็นถ้าเกิดเป็นเอ็นถ้าเป็นเอ็นมันก็ต้องเห็นความเงาของเอ็นที่โดนไฟ
อืม
อันนี้หนูมองไม่เห็นเลยหนูก็แบบว่า
มันน่าจะกลืนไปกันกับ
คนมันไปซ่อนตรงไหนหรือเปล่านะ
มัน น่าจะกลืนไปกันกับพื้น อ่ะพี่ช่วย
น่าจะกลืนไปกับพื้นค่ะ
ใช่ ใช่ เออ
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มืดไปนิดนึงตอนเป็นเทียน
เนาะน่าจะเลี้ยงฟ้าโอ๊ยแต่เขาคงมีแค่ไฟเคลียร์เขาคงไม่มีไฟ LED หรือไฟพาที่เป็นเจลสีคงไม่มี ถ้ามีแบบเลี้ยงฟ้าฟ้าไว้หน่อยเป็นเหมือนถ้าเป็นเหมือนเราฉากละครตอนกลางคืนอ่ะจะชอบย้อมฟ้าย้อมน้ำเงินไว้หน่อยอ่ะ
ค่ะ ย้อมฟ้า
ย้อมน้ำเงินหน่อยจะดี
น้ำเงิน
อืม
เนี่ยแต่พอมาตรงนี้เริ่มสว่างคือ
เอ้ยเขาบอกว่าเชือกสีน้ำเงินน้องจอนนี่บอกเชือกสีน้ำเงิน
อ๋อแสดงว่ามันกลืนไปกับพื้น
ฉลาดมาก
เออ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 เก๋เก๋เก๋ตอนแรกหนูนึกว่ามีคนแบบว่าไปแบบนอนลาบไปค่อยๆแบบว่ากระเถิบเรือไปให้อะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋อ พี่ถ้วยน้องๆให้ข้อมูลบอกว่าเนื่องจากมีฝนตกหนัก นะคะก็เลยทำให้ต้องเข้ามาส่งในหอเหมือนเดิมน่าจะเป็น outdoor นั่นแหละ
อืม
เออ จะมีติงอะไรหน่อยดีนะก็ไม่รู้สิ เขาสวยน่ะ
มันไม่มีอะไรให้ติงเลยอ่ะหนูชอบอ่ะ
เป็นโชว์เรียบร้อย
ชุดสวยดอกมงดอกไม้ติดอย่างที่หนูบอกเลย
ละเอียดยิบเลยนะบนหัวแกน่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์อะ ดอกพุดดอกอะไรใดๆนั่นน่ะไม่รู้ดอกอะไร
สวยเชียว เนี่ย
เออ
หวานหวานผ้าถุงเอยอะไรเอย
เขาฝึก วิไลนาฏศิลป์เขาฝึกเด็กดีเนาะเขาลำพร้อมเป็นลายเดียวกันเลยอะแล้วแบบ สะโพกเขาไม่ล้ำกันอะเขาเหมือนกับเหมือนเขามี เครื่อง มีเขาเรียกอะไรวะ ฝังไมโครชิปไว้หรอฝังชิป
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอะคือเห็น
อ้าวเยถ้วย เยถ้วย เยถ้วยตุยแล้วหนึ่ง <laughs> ทุกคน
กลับมาแล้วครูขาไฟดับ
เอาเหรอไฟดับเหรอ
หม้อแปลงระเบิดเนี่ยตอนนี้คือหนูอยู่แค่กับอีไฟ คุณผู้ชมคะเกิดเหตุไฟดับค่ะแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
บ้านแกหรือเปล่า
อ่ะเรามาต่อ คือ ค้างเอาไว้เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้คือ <laughs>
อ่ะต่อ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 
คือร้อยเอ็ดเหมือนแบบ เหมือนเขา
เราไม่ค่อย
สอนเด็กเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารน่ะ
เราไม่ค่อย พี่ถ้วยแต่อย่างหนึ่งฉันไม่ค่อยเห็นร้อยเอ็ดทำหวาน ฉันเห็นร้อยเอ็ดชอบทำแบบอลังการฟาดหรือแบบ fierce หรือแบบ เออแล้วมาเห็นร้อยเอ็ดลำต่างหวายก็ดูเออสวยหวานดีเสียดายเนาะถ้าชุดนี้ได้แสดงในสถานที่ที่มันเป็นแบบ location ที่มัน ดีกว่านี้อีกหน่อยอะมันจะดีเลยอ่ะ เนาะ
เอานาฝนตกน้องๆเขาก็อยากแบบว่าแสดงข้างนอกกันแหละครู
เนี่ยชอบท่าเกาะกันเป็นอันนี้เมื่อกี้สวยดี เออ
แต่ใดๆคือเมื่อกี้เกิดขีดแล้วไง
ก๊อปวางก๊อปวาง เออ
โหลด
อ่ะเป็นว่า ก็สื่อสารได้ดี นะ ในเรื่องของประเพณีแห่ปราสาทผึ้งไหลเรือไฟหรือไหลเรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อะถ้าพูดผิดกลับขออภัยครับพี่ถ้วยพี่ถ้วยคะตอนนี้เราที่จริงถ้าแสดงข้างนอกจะจุดพลุด้วยโอ้
อืม
มัง พี่ถ้วยอยู่กับใครอ่ะข้างหลังอ่ะมีคนถาม
ไม่มีค่ะมันเป็นเงาค่ะ
น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตพี่ถ้วยเริ่มไม่ค่อยเสถียรแล้วพี่ถ้วยคะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้รายการ รีแอค เราจะไปในทิศทางไหนคะลูกทุ่งหรืออะไรยังไงเนี่ยนานๆทีก็อยู่ๆก็โผล่มีศิลปานิพนธ์ของร้อยเอ็ดมาเนี่ยเห็นเชียงใหม่วันก่อนส่งมายังไม่ได้ รีแอค เลย
อ่ะก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็น อุ้ยการแข่งขันมันก็เริ่มมากขึ้นแล้วนะครูนะตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทางสายลูกทุ่งค่ะแล้วก็หลังต่อจากสายลูกทุ่งเนี่ยหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นทางศิลปะนิพนธ์แล้วค่ะ
มีคน เนาะ แล้วเห็นบอกว่าอะไรนะมีคนส่งอันนี้มาให้ด้วยหรอ อะไรนะ อะไรนะที่ประกวดเต้นล่าสุดที่ครูแชสไปเป็นกรรมการอ่ะ
ที่เทอร์มินอลค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ
อ๋อ มันประกวดอะไรอ่ะลูก
ไปประกวดแดนเซอร์ลูกทุ่งค่ะ
ไม่มีร้องมีแต่แดนซ์
ไม่มีร้องมีแต่เต้นอย่างเดียวเต้นเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเอาให้อัก
เธอรู้ไหมว่ามีคนส่งคลิป ส่วนตัวมาในช่องแชทบอกว่าฝาก Krujeep รีแอคหน่อยรู้ไหมเป็นคลิปอะไร
คลิปอะไรคะ
คาบาเร่โชว์ สรุปฉัน อะไรเนี่ยหลากหลายมากเลยนะเนี่ย ขบวนก็มี คาบาเร่โชว์ล่าสุดก็บอกว่าโรงโชว์ทิฟฟาเอาคาเปิดแล้วอยากให้
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
Krujeep ช่วย รีแอคหน่อยเป็นการช่วย PR โปรโมท
เออเออเออว่าไปเอาจริงๆอ่ะทั้งชีวิตเนี่ยเอาจริงๆนะครูพัทยาหนูก็ไปบ่อยนะแต่เชื่อไหมหนูยังไม่เคยไปดูทิฟฟานี่และอากาซ่าเลยหนูอยากไปดูมากเลยอ่ะ
เดี๋ยววันไหนถ้าว่างเดี๋ยวฉันจะพาไปดูฉัน จะพาไปดูทิฟฟาฉันจะพาไปดูอัลคา มีพี่ๆที่รู้จักอยู่ในทิฟฟา
ชวน ชวนกระเทยไปดูกันดีกว่าโอ้ยครูเราจัดทริปนะ
เฮ้ยเอามา จัดทริปหรอ โอ้โหช่วงนี้ให้มันหมดฝนก่อนมามึง ให้มันหมดฝนก่อนไหมเดี๋ยวก็ไปพัทยาน้ำท่วมอีก พัทยาฝนตกชอบน้ำท่วมไม่แพ้กับกรุงเทพเลยนะ แล้วพอ
จริง จัดทริปไปดูแบบว่าคาบาเร่กันดีกว่า
ดีป่ะ
แล้วออกพอออกจากโรงละครมาแล้วก็จะแบบว่า
มีคนบอกว่าถ้าจะให้โปรโมทสปอนต้องเข้านะ
เออสปอนต้องเข้านะคะแบบว่า บัตรอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันว่าผู้ชายหวานไปนิดอ่ะฉันนึกออกแล้ว ผู้ชายหวานไปหน่อย เป็นแบบนางรำชายแท้เล็บเจลอ่ะ
อืม
วันนี้ว่านางรำต้องแมนกว่านี้อีกหน่อยไม่ได้ว่ากันน้องไม่ว่ากันน้องลูกสาว
ครูหนูว่า ถ้า จริงๆชุดเนี้ยถ้าเกิดว่าแสดงแบบถ้าเราดูในสถานที่จริงนะคะหนูว่าน่าจะมีเสียงร้องโห่หิ้วอะไรกันอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะสนุกนะ
ได้ใช่
มีไหม คิดว่าน่าจะมีไหมคะไม่คิดว่าน่าผู้สร้างสรรค์ผลงานน่าจะอยู่ในนี้
ไม่รู้สิ โหยิ้วคืออะไรอ่ะมึงไม่ใช่งานบวช โอ้ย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 
ไม่แบบว่าวู้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วยด้วย
ไม่ใช่ปรัตนา ช่วยด้วย ศักดินรัตดาวสนาดันในมโนดไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่โหยิ้วอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะใช่ไหมมีไหมคะมีไหมคะมีแบบว่า
พี่ถ้วยหม่อมหลวงลาเต้บอกว่าไปด้วยได้ไหมครับครู
มาสิ
เดี๋ยวฉันจะพาหม่อมหลวงลาเต้ไปเที่ยวบอยทาวน์
อุ๊ย
ฉันจะพาหม่อมหลวงลาเต้ไปเสียสาว อ๋อน้องจอนนี่บอกมีครับมีเสียงตอนท้ายจะมีเสียงโห
ตายแล้ว น่าเห็นไหมหนูว่าน่าจะสนุก
มีเสียงอะไรตอนท้าย เนาะ หม่อมหลวงลาเต้คิวรีแอคแอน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 ไหมคืออะไรอ่ะ
หนูว่าน่าจะสนุกเลยแหละ
หม่อมหลวงลาเต้คิวรีแอคแอนแอนแอนไหมคืออะไร
เนี่ยเหรอ
แอนแอนแอน วายแรงมากหม่อมหลวงบอก เอาละค่ะก็ชื่นชมน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเอ้ยจอนนี่ลูก ชุดมีชุดนี้ชุดเดียวเหรอ ไม่มีชุดอื่นแล้วเหรอลูกอ่ะให้ข้อมูลหน่อยสิอันนี้เป็นชุดของกลุ่มของลูกจอนนี่และน้องจุฑารัตน์ใช่ไหมลูก
เหมือน
จุฑารัตน์บุญยสิทธิ์
หนูเหมือนเห็นในมีใน TikTok มีอีกนะคะ
เหรอ ใช่ไหม
แต่หนูไม่รู้ว่าชื่อการแสดงอะไร
นี่ Krujeep คุยกับน้องจอนนี่ตั้งแต่ทำคอนเทนต์อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ปทุมจนมาอีสานไม่รู้กี่รอบไม่ได้เจอจอนนี่สักทีแล้วไปวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดตั้ง2 รอบแล้วไม่เจอจอนนี่สักทีลูก น้องจอนนี่เขาน่ารักนะจ๊ะบอกให้
ไอ อะไรอะโชว์อะไรสักโชว์อะที่แบบว่าขึ้นไม้ไผ่กันด้วยอะหนูเห็นใน TikTok อยู่ ที่นั่งบนไม้ไผ่อะ
น้องจอนนี่บอกว่าไฟในเรือก็จะใหญ่กว่านี้ครับครูถ้าอยู่ข้างนอกอยู่ในหอประชุมเลยเปลี่ยนเป็นเทียนอ๋อน่าจะเป็นคบไฟเลยอะถ้าเป็น outdoor น่ะ
น่าจะเป็นตะกงตะเกียงอะไรคือแบบเอะอะเลยหนูว่า
เป็นตะเกียงเจ้าพายุเลยมั้งอย่างนั้นนะ
เว้ยควรนั้นแรงไป
<laughs> มีอีกชุดครับแต่ยังไม่ลงคลิปอ้าวมี2ชุดเองเหรอ อ๋อ อุ้ยคนนี้สวยเหมือนกันเนี่ยสง่ามากเลยอะ รีแอควงโปงลางศิลป์อีสานหน่อยครับได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวเอาเข้าคิวให้เนาะโอเค อ่ะเอาไงดีกับคาบาเร่โชว์พี่ถ้วย
เอาสิเอาสิดูเก๋ดีนะมัน
เป็นนิมิตใหม
อะไรแบบให่ม่แบบสับแบบใหม่แบบสับเนี่ยไม่เคยทำเราต้องทำครู
เอออ่ะ
ก่อนเขาก่อนใคร
โอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงก็วันนี้ เฮ้ย สมมติตอนนี้มันเพิ่งเที่ยงคืนเนาะอ่ะฉันนอนสักเที่ยงคืนครึ่งยายถ้วยจะนอนยังอ่ะ
ยังเพราะตอนนี้หนูรอไฟมาอยู่เพราะตอนนี้บ้านหนูไฟดับ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไม่ทำปกเดี๋ยวฉันมา รีแอคคาบาเร่โชว์ทิฟฟานี่ให้พี่ๆทิฟฟาซะหน่อยดีกว่า เนาะ
โอเค
อ่ะอีกสักกี่โมงดีอ่ะ15 นาทีเจอกันเดี๋ยว15 นาทีฉันโทรหานะ
โอเคแล้วเจอกันค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพี่ถ้วยปิดรายการช่วงนี้หน่อย
เอาละค่ะเดี๋ยว ช่วงนี้นะคะก็จบไปนะคะกับสำหรับศิลปานิพนธ์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะก็คิดว่า
ชื่อชุดว่าอะไร
ชื่อชุดว่าอะไรอะครูอะไรนะ
<laughs> ฟ้อนศรัทธาบูชาผาสาทผึ้ง
ฟ้อนศรัทธาบูชาผาสาทผึ้งนะคะก็คิดว่าสวยงามเลยแหละเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะมารีแอค
เออ มีชุดอะไรไหม มีชุด
อะไรนะคะ
รีแอคคาบาเร่เธอจะมี costume อะไรไหม FC ถาม
อย่าคาดหวังเพราะว่าไม่ใช่อะไร คาบาเล่อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่ง
ไฟดับเอาละค่ะปิดรายการก่อนนะคะแล้วพบกันอีกสักครู่ค่ะ
อีก15 นาทีเจอกันค่ะ
สาธุชนเล่าทั่วแลงลาโฮมศรัทธานอแม่นเอาไว้ไหลเรือไฟลอยลงนาวาขาบขมาองค์พระโคดม ละเด้อท่านเอ๋ย กราบก้มย่อประนมนบนิ้วยังเกิงป้อนไหวถึงองค์พระสัมมาถวยบู